มาบ้านตาต้นช่างสักคนดังใน TikTok กันจ้า ก็หลังจากที่เจอคำถามเข้ามาเยอะมากว่าแม่เอาอะไรแปะไว้ตรงสะดือคะ วันนี้จะมาเฉลยแล้วค่ะ แล้วนี่ค่ะช่างต้นคนดังรอบที่แล้วมาก็คือยังสักไม่เสร็จ รอบนี้มาคำแรกที่ช่างทักคือแม่ผิวใสขึ้นหรือเปล่า เอาจริงๆตั้งแต่ใช้ AHA กับคอลลาเจนขวดเนี้ยเจอแต่คนทักว่าทำไมรู้สึกว่าผิวออร่าขึ้น แม่ใช้ขวดนี้เป็นขวดที่ 3 แล้วนะคะ แล้วขวดหนึ่งอ่ะใช้ได้ประมาณ 2 เดือนเลยเพราะขวดเขาใหญ่มาก ใช้ต่อเนื่องผิวเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้นดูมีออร่าขึ้นด้วย แล้วคือแม่ใช้จริงนะคะทุกคนนี่ดูขวด AHA ได้เลยค่ะ ขวดที่ 3 ก็คือเหลือครึ่งขวดแล้ว แล้วราคาก็เบาๆกดสั่งในตะกร้าได้เลยจ้ากดเลย มาจ้ารอบนี้ตั้งใจจะมาสักให้เสร็จนะคะ รอบที่แล้วคือมาก็ได้ไปแต่ดอกทานตะวันนะคะ มาถึงก็แปะยาชาก่อนเลยจ้า หลังจากแปะยาชาเสร็จตาต้นเขาก็จะมาวาดรูปร่างที่เหลือนะคะ คือต้องบอกกันว่าตาต้นน่ะคิวเขาแน่นมากจริงๆจ้า กว่าจะได้คิวนะคะ โอ้โห ผ่านมาหลายเดือนมาก รอบที่แล้วได้แต่ดอกทานตะวันหลายคนก็เลยคอมเมนต์ถามว่าแม่เอาอะไรแปะไว้ แม่ไม่ได้เอาอะไรแปะไว้นะคะทุกคน จริงๆแล้วมันคือภาพนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จสิ้นจ้าสักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้เลยค่ะ เป็นยังไงทุกคน คอมเมนต์บอกหน่อยสิว่าโอเคไหมอะ